สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอิญเพชรยนต์นะคะ จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G ปี 16 สีขาวด้วยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทเท่านั้นนะคะ หลายๆคนนะคะกำลังมองหา Altis พร้อมใช้งานราคาถูกนะคะ คุณภาพเกรด A แนะนำคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะรอบคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ภายนอกแล้วก็ภายในของคันนี้กันเลย ในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียม 3 เส้น โลโก้ของตัวกลางนะคะ เป็น Toyota เลย ป้ายทะเบียนนะคะ ลูกค้าได้ป้ายนี้เลยนะ 5กไก่งองู 8519 ป้ายกรุงเทพนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้ลูกค้าพร้อมเลย ด้านล่างนะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ สีดำคาดยาวเป็นเส้นเลยนะคะ ทั้งหมด 3 เส้น คันนี้ก็ถือว่าหล่อๆออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ถือว่าครบครันเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กของ Toyota นะคะ มีน็อต5รู เป็นยางของมิชลินด้วยนะคะสำหรับยางตัวนี้นะ ถัดมานะคะ คันนี้เป็นเครื่องของ Dual VVTi นะคะ เครื่องยนต์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ สีขาวมุก ถือว่าผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้เลยนะคะ ที่จับของคันนี้ก็จะเป็นที่จับสีขาวคาดด้วยเส้นโครเมียมยาวไปเลยนะ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ ให้ลูกค้าชมนะคะ ในส่วนของตัวกระจกรถ กระจกเดิมนะคะ วิธีการดูนะคะ โลโก้ของ Toyota นะคะ เน้นย้ำสีดำเลย กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมๆเลย ยางเส้นถัดมาก็เป็นยางมิชลินเช่นเดียวกันนะคะน็อต5รูเหมือนเดิมเลย มาชมด้านหลังกันนะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะ ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ เป็นไฟ LED ด้วย คาดด้วยโครเมียมยาวเลยนะคะสำหรับด้านหลัง โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ป้ายทะเบียนหล่อๆเลย เซ็นเซอร์หลังติดตั้งมาให้ 2 จุดนะคะ พร้อมโลโก้โครเมียมนะคะของ Corolla Altis นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G ติดตั้งมาให้ด้านหลังเรียบร้อย ทรงสปอร์ตนะคะคันนี้ พามาชมนะคะ ในส่วนของตัวยางถัดมาเส้นที่ 3 ก็เป็นยางมิชลิน เช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างทุกอย่างนะคะ ภายนอกภายในนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ที่จับนะคะ สีขาวคาดด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้นะคะ Toyota เดิมๆการันตีนะคะ ว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญนะคะ ต้องดูที่กระจกไว้เลยนะคะ อย่างแรก ยางเส้นสุดท้ายก็เป็นยางมิชลินเช่นเดียวกันนะคะ เท่ากับว่าลูกค้าได้คันนี้นะคะ เป็นยางมิชลินทั้ง 4 เส้นเลย เดี๋ยวพาไปชมภายในของคันนี้กันนะสำหรับภายในคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังคาดตะเข็บด้ายสีดำเลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 181,537 กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้ มาพร้อมกับตัววิทยุนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะ วิทยุช่องแอร์สองฝั่งนะคะ หน้าปัด นาฬิกาดิจิตอลด้วยนะ คอนโซลด้านบนสีดำนะคะ ตัวนี้มีไฟส่องแผนที่ให้นะคะ2จุด แต่งหน้าในรถนะคะ ก็มีไฟติดตั้งมาให้ มีกระจกในรถให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่ง บอดี้ภายในนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ นั่งสบายสะดวกแน่นอนนะคะ วิ่งทางไกลทางใกล้นะคะ บอกเลย นั่งสบายไม่ปวดหลังแน่นอน คู่มือรับประกันนะคะ ทุกอย่างภายในรถนะคะ อยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้รอลูกค้าอยู่นะ ตัวนี้หลุดจองนะคะด่วนๆเลยนะ สนใจโทรหาเอิญเลย ตัวนี้มาพร้อมกับตัวช่องแอร์นะคะ เป็นแบบหมุน ที่เขี่ยบุหรี่ด้านล่างนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันได เบรกมือให้ตรงกลางนะคะ ใส่แก้วน้ำได้สองฝั่ง มีคอนโซลอิงไหล่ให้ด้วยนะคะ มีช่องเก็บของใส่เหรียญได้ด้วย ภายในบอดี้นะคะ บอกเลย สวยหรูๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังสีเบจ ภายในดูดีมากๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ รอบคันนะคะ เดิมๆหมดเลย ให้ดูนะคะ ในส่วนของด้านหลังของคันนี้นะ เบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกัน เบลสีครีมนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ ถือว่า นั่งสบาย อิงไหล่ สบาย ทุกอย่างภายใน ครบเครื่องครบครันมากๆค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กัน เพิ่มเติมนะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัว กระจกพับไฟฟ้าด้วย กระจกออโต้นะคะสำหรับคนขับ คนนั่งทั่วไปนะคะ กระจกเดิม ปลดล็อกล็อกรถในรถได้เลยนะคะ ที่จับด้านข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ คาดด้วยสีดำตัดสีเบจ ไปชมห้องเครื่องยนต์คันนี้กัน พามาชมนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi นะ ตัวเครื่องคันนี้เป็น 1.6 นะคะ บอดี้เขานะคะ ค่อนข้างที่จะสมส่วนกับภายในรถของคันนี้นะ สำหรับโครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงรถนะ ให้ดูนะคะ ไม่มีน็อตขยับน็อตหลวมนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบเลย ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถไม่เคยโดนชนหน้า อย่างแน่นอน เม็ดอาร์คอยู่ครบ โครงสร้างภายในเดิมๆเลยนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ ห้องสีนะคะ ชุดเครื่องนะคะ ทั้งหมดนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับนะคะสำหรับตัวแบตนะ คันนี้ก็เป็นแบตของ B-Quik ด้วย โครงสร้างนะคะเดิมๆเลยเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ ตัวน็อตเดิมๆไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับเลยนะ พาไปชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเลย พามาชมนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอกเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางมากๆนะคะ มาพร้อมกับ ที่เก็บสัมภาระที่สามารถใส่ของบรรจุได้นะคะ ถ้าเทียบกับกระเป๋าเดินทางนะคะ ก็ใส่ได้ประมาณ 3 ใบใหญ่ ๆ เลยนะ ให้ดูโครงสร้างของคันนี้กันนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ ตัวน็อตไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ อยู่ครบนะ เห็นไหมคะ ลูกกลมๆ โครงสร้างเดิมๆ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ในส่วนของที่เก็บยางอะไหล่ คันนี้มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ให้ดูห้องสีของคันนี้นะคะ ไม่เคยพ่นสีนะ เป็นสีเดิมๆนะคะ ที่เข้ามาตั้งแต่แรกนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็มีแม่แรงถุงเครื่องมือมาให้เรียบร้อยเลย สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจตัวรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS เครื่อง 1.6G ราคาคันนี้เพียง 385,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อกับเอิญได้ราคานี้แน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวรถนะคะเกรด A คุณภาพทั้งหมดนะคะ ภายนอกภายในสวยค่ะ คันนี้การันตีเลยสำหรับคลิปนี้ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ติดต่อหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ พบกันคลิปถัดไปขอบคุณค่ะ